สีทองมาแล้ว เฮ้ยทองต่อทองต่อเอ้ยแอดมาครับผม สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ทุกท่านอยู่กับผม gongza นะครับแหมเดี๋ยว <laughs> เปิดอันนี้หาวเลยนะครับก็นี่อยู่ในเกม Overwatch ครับก็ที่บอกกันไว้นะครับว่าเราจะมาเปย์กล่อง 50 กล่องกันซึ่งณวันนี้ตั้งตอนที่ผมอ่านเนี่ยผมก็เห็นยอดไลค์ขึ้นมาก็เยอะพอสมควรแล้วล่ะแต่ถามว่าถึงหรือยังอันนี้ก็ไม่มั่นใจนะครับแต่ผมเชื่อว่า ผมอยากจะเปย์ทุกคนได้ดูกันเพราะว่ามันเป็นอะไรที่หลายๆคนอยากดูมาเยอะนะครับเรียกว่าแม้ว่าอาจจะไม่ถึงหรือว่ายังไงแต่ผมก็เต็มใจทำให้ทุกคนนะโอ้โหดูหล่อจังวะ <laughs> นะครับก็วันนี้มาซื้อกล่องนะฮะเปย์กล่องหมด50 กล่องนะครับราคาที่ประมาณ อุ้ยได้กล่องทองด้วยเพราะ confirm ทองอ่ะแปลว่าเปย์อย่างนี้ถือว่าดีนะโดยส่วนตัว คิดว่าดีครับซื้อแล้วได้1 Legendary ด้วยถือว่าดีครับซื้อเลยพูดเยอะนะ เรียบร้อยครับผมโอ้โหซื้อแล้วนะครับได้ทั้งกล่องทองแล้วก็กล่องธรรมดา50 กล่องนะครับก็ตอนนี้ณเวลาที่ผมอัด skin ที่ผมไม่ก็คือยังไม่มีสัก skin เลยเพราะว่าผมมีแค่ดรากูนอันเดียวนะครับ ก็จริงๆถามว่ามันน้อยมันก็น้อยนะมีแค่ทั้งหมด1มีแค่4 skin เองที่ยังไม่ได้คือได้แน่นอนสีทองแต่ว่าทองกิจกรรมนี้หรือเปล่า <laughs> มันจะเป็นทองอันอื่นหรือเปล่านะครับก็มาลองเปิดดีกว่ามาทุกคนมา เรียกว่าไปให้คนดูได้ดูกันนะฮะแม้ว่าเงินจะมีเยอะแล้วแต่ก็อยากเปย์อ่ะมีอะไรปอ อยากทำเพื่อคนดูบ้างนะครับโอเคมาเปย์กันครับ กดซื้อกัน50 กล่องนะครับราคาที่ประมาณ 1,313 บาทนะครับมา เปิดกันดีกว่า50 กล่องครับโอ้เปิดมานี่ ฟ้าอุ้ยแต่ผมชอบอันนี้ครับผมชอบอันนี้มาก ดูดีดูดี ไอ้เหี้ยอย่าปาเฮ้ยอ่ะสวยดีสวยดีไปครับผมเรื่อยๆฮะเรื่อยๆผมไปเรื่อยๆเลย ผมไม่คิดเยอะผมไปเรื่อยๆเลยจริง เฮ้ยเอ็กโคไงเอ็กโคพวกสกง skin ไงเรายังไม่ค่อยมีฮะ คิดว่าเป็นการเปิดเอาเอ็กโคด้วยเฮ้ย emote ครับท่านี้มีคนบอกว่าเป็นท่าเต้นที่ตลกมากนะฮะ <laughs> ใส่เลย
Does the puppet see its
โอเคท่านี้ก็เท่อยู่นะ ไปครับ ไปฮะเรื่อยๆครับทุกคน ไม่มีอะไรเลยเกลือไปเลยเกลือไปเลยเกลือไปเลย ไปครับเปิดออกมาเป็น ยังไม่ทองเลยฮะทุกคน เฮ้ยเมอร์ซี่เมอร์ซี่อันนี้ชอบอันนี้ชอบ ไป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  เฮ้ย เราจะเกลือใช่ไหม ไปเลยผมเห็นของแล้วผมไปเลย ม่วงครับ เฮ้ยได้เงินมาใช้เฮ้ยผมจะเป็นนี่ผมจะเป็นแอช Reason Red ไปครับลุยกันต่อเกลือไหม เฮ้ยมันจะไม่มีทองเลยเหรอ ไอ้เรา อ๋อนี่เพิ่งเปิดไป6 7 กล่องเอง ถ้า10 กล่องไม่มีทองเนี่ยร้องไห้นะ เฮ้ย โอเคได้ท่ายแล้วด้วยนะฮะ อันนี้ก็ได้แล้วนะครับ ไป เอ้ยยังไม่ทองอีกเหรอ เริ่มเครียดเริ่มเครียด <laughs> เฮ้ยมันจะไม่มีทองจริงเหรอครับ จะไม่มีทองจริงเหรอครับ นี่ก็ได้ของแต่ได้ของในกิจกรรมนี้ก็หมดแล้วนะ เฮ้ยอันนี้สวยอันนี้สวย เพราะว่าข้างบนเป็นเอ็กโคข้างล่างเป็นคนที่พัฒนานางใช่ไหมคนที่สร้างนางเฮ้ยแล้วผ่านไป11กล่องครับมีทองแล้วทุกคนทองมาสักอันโอ้โหทองมาแบบแรกครับมาเป็น ครับ
I find this quite intriguing.
ครับผม ทองหนึ่งอันฮะ อันแรกของเราครับผม ผมว่า skin น่าจะออกยากนะ <laughs> ไม่เอาทุกคนไม่ออกเลย เฮ้ยเพื่อนมันจะ ของซ้ำมาแล้วนะครับทุกคน ของซ้ำมาทุกคน50 กล่องได้แล้วมั้งฮะโอ้โห นี่ครับของซีซั่นกิจกรรมอื่นจะเริ่มมาแล้วนะครับตอนนี้เรียกได้ว่าผมบอกเฮ้ยพี่สุ่มหมดแล้วไม่มีอย่างอื่นแล้ว เฮ้ย ผมว่าซีซั่นผมว่ากิจกรรมที่ผมเกลือว่ะครบรอบ4 ปีผมเนี่ย เรียกว่าเปปีละครั้งครับ <laughs> ไม่ได้อะไรบ้าง ผมได้อะไรบ้างครับนอกจากของเอ็กโค เฮ้ย ไม่มีเลยเหรอ อันนี้ท่าอ๋อท่าเต้นใช่ไหม ใส่เลย ตัวสายที่3ละผมว่ามันต้องมามั้งแหละจริง เฮ้ย ผมว่าโอกาสได้ของทองผมน่าจะน้อยแล้วล่ะนะครับเพราะว่าผมคิดว่าของทองผมมีหมดแล้วไง สีทองมาแล้วออกมาเป็น ว้าว ตรงกิจกรรมซะด้วย ประชด สุดยอดนะฮะโอ้โหสุดยอดก็เป็น skin ที่สวยดี ใส่ไปเลยใส่ไปแก้ชง เฮ้ยทองต่อทองต่อเอ้ยแอดมาครับผม เฮ้ยทองติด2 รอบครับผมโอ้โหสุดยอด ก็คิดว่าจะไม่ได้อะไรแล้วนะ ก็ดีใจอยู่ ทองเริ่มมา ทองเริ่มมาแล้ว มาเป็น3แล้วครับผมทอง ใส่เลยคลิปเยอะอุตส่าห์ได้มา ลุยต่อครับผม เอ้ยอยู่ถ้าทองติดนี้เท่เลยนะ โอเคนี้เป็นเอ็กโคครับ ส่วนใหญ่ของเอ็กโคจะมาเยอะเพราะว่าผมยังไม่เคยได้ไง เราจะมีแค่นี้ใช่ไหมเราจะมีแค่นี้แหละผมว่านะครับตอนนี้ของกิจกรรมอื่น Winter ก็เริ่มมาแล้วนะตอนนี้ โอ้โหดู Winter เริ่มมาแล้วนะทุกคนเริ่มซ้ำหมดแล้วนะตอนนี้ <laughs> เหมือนของหมดเพื่อนมันยังมีหลาย skin ยังไม่ได้เลยมันต้องมีทองบ้างสิวะ เพื่อนทองอ่ะอีก25 กล่องนะทุกคน ทองมาทั้งหมด3อันนะฮะเป็น skin ของกิจกรรมนี้แค่อันเดียวเท่านั้นนะครับทุกคนสุดยอดไปเลยร้องไห้ไปแล้ว พระเจ้าโอ้โหไม่ได้อะไรเลยครับผม โอ้โหเพลงนี้แบบมาแล้วหรือแล้วหรือแบบไม่ได้เลยเลย โอ้ my god กดรัวๆนะผมกดรัวๆนะ ทองมันจะโอ้โหไม่ อันนี้มาซ้ำแล้วอะสเปรย์ที่ผมเห็นแล้วว่ามันเท่ดีอะของเมอร์ซี่อะ ทองมาสักทองหนึ่งไม่มีสักทองเลย ตอนนี้คือทุกอย่างซ้ำหมดแล้วนะ <laughs> โอ้ my god ผมขอไปดูหน่อยได้ไหมว่าผมยังไม่ได้อะไรบ้างนะ ผมเพิ่งได้แค่ Little Red มันเดียวครับ <laughs> เฮ้ยแต่นี้เราได้หมดแล้วไง มาดูตรงนี้บ้างดีกว่าอะไรที่เรายังไม่ได้บ้างอันนี้ได้หมดแล้วเฮ้ยได้หมดแล้วนะ เฮ้ยได้ก็หมดนะ พูดไปเล่นไปอันนี้ไม่ได้เลย มาเปิดต่อเปิดต่อเปิดต่อ อู้ยังนี้อันนี้วันสุดท้ายนี่สุดท้ายเปิดต่อครับ ผมว่ามันเริ่มไม่มาแล้วล่ะนะครับ3ทองนะน่าจะมีแค่3ทอง3ทอง ไป สีทองแล้วอันนี้ทองเป็นสีมาแล้ว ครับผม เห็นไหมนี่คือข้อดีครับเราสามารถได้ skin ที่อยู่อีเวนต์อื่นด้วย คิดง่ายๆดีแล้วกัน ไป ทองที่4มาแล้วนะครับ หุ้ยทองติดต่ออีกแล้ว โอเซนยาตา โอเคครับผมถือว่าโอเคในสุดก็ได้ skin อันนี้ถือว่าเป็นเทพเนาะ ครับผมไปต่อฮะทองที่5ไปต่อ น่าจะหมดโควต้าล่ะนะครับ5ทอง5ทอง10กล่องทองหนึ่งแต่โดยส่วนตัวคิดว่า10กล่องต่อ1 10กล่อง1ทองเนี่ยโดยส่วนตัวในฐานะของผมที่มีเยอะขนาดนี้แล้วผมว่าคุ้มนะ ผมว่าคุ้มนะโดยส่วนตัวคิดว่าคุ้มนะ แล้วคุณอาจจะบอกว่าพี่ไม่เห็นคุ้มเลยแต่ผมว่าคุ้มนะ โอ้ซ้ำหมดแล้วนะฮะตอนนี้เหลืออีก11กล่องเท่านั้นนะครับทุกคน ว้าว คือตอนนี้ผมบอกเลยว่าของที่ผมเปิดได้เกือบทั้งหมดจะเป็นของซ้ำแล้วนะครับ ใช่ครับของ ซ้ำหมดเลย ว้าว อย่าลืมกระทืบไลค์ด้วยนะทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมหน่อย <gasps> ร้องไห้ ครับเปอร์เฮ้ยไม่มีทองเลยเอ็กโคไอรอนแมนไอรอนแมนแต่เขาเรียกไอรอนแมนฮะ หน้ามันเหลืองเกินไปไม่เหมือนไอรอนแมนเลยเหมือนก็ได้ โอ้โหไม่มีทองเลยทุกคน เหลือ7กล่องสุดท้ายครับ จะได้ตังค์กลับไป 30,000 เหมือนเดิมไหมนะฮะ สีทองครับอันที่6ครับทุกคนออกมาเป็นโอ้โหริปเปอร์ฮะ โอ้โหนี่เปิดเปทินได้ skin เกือบครบครับจริง โอ้โหใส่เลยอ่ะผมใส่เลยนี่เหลือแค่ น่าจะแฮมมอนตัวเดียวปะ ใช่ปะ เฮ้ยแฮมมอนตัวเดียวแล้วว่ะเฮ้ยถ้าผมได้หมดนี่ คุ้มนะ ผมว่าคุ้มนะผมคุ้มนะผมไม่คิดเยอะผมคุ้ม ถ้าเปิดได้หมดทุก skin นะ โอเคไปเลยเพื่อนลุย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  เฮ้ยแฮมมอนเปล่า เซนาต้า ทองอันที่7มั้งน่า7ครับ เซนาต้าก็โอเค เฮ้ยคุ้มละคุ้มละคุ้มละ คอยปลอบตัวเองก็จะปะ ไปต่อครับ น่าจะหมดแล้วล่ะผมว่าไม่น่าจะมีทองละ นะครับไม่น่าจะมีละ เปิดแบบ เปิดไป สีม่วงครับ ลูซิโอโอ ไปต่อครับสุดท้ายครับ โอ้อันนี้ฟ้าล้วนครับ7ทองครับสรุปนะถ้าผมนับไม่ผิดนะไม่6ก็7นี่แหละนะครับก็ถือว่า โดยส่วนตัวคิดว่าโอเคได้มาค่อนข้างคุ้มโอ้นี่ไม่เหมือนเมอร์ซี่เลยอะใส่ดีกว่าไม่เหมือนเมอร์ซี่ดีครับเหมือนปีศาจเลย นะครับก็ประมาณนี้ทั้งหมดนะฮะสำหรับ skin ทั้งหมดที่เราได้มายังไม่เอาของทองนะยังไม่นับไอ้กล่องทองนะครับก็ได้มา เกือบครบนะเหลือแค่อันเดียวนะฮะสำหรับกล่องสีทองไม่รู้ว่ามันจะสุ่ม skin เฉพาะอีเวนต์นี้หรือเปล่า นะต้องลองดูครับมาเปิดทองออกมาเป็น โอ้โหครบแล้วครับ ผมเปิดกล่องครั้งนี้ได้ครบทุก skin ครับผม สบายใจไป ก็ โดยส่วนตัวถ้าได้ครบทุก skin ในความคิดผมเลยคนอื่นจะว่ายังไงไม่รู้ครับแต่ผมว่าคุ้มครับ โดยส่วนตัวผมว่าผมคุ้มนะครับผมเปย์แล้วผมได้ทุก skin โดยที่ผมไม่ต้องเสียตังค์ในเกมเลยซึ่งจริงๆตังค์ในเกมมันก็สามารถไปซื้ออะไรได้แต่ผมก็เก็บไว้แล้วกันเผื่อได้ใช้ใน Overwatch 2ซึ่งไม่รู้มาตอนไหนนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับการเปย์นะจริงๆจริงๆโดยส่วนตัวผมอะไม่คิดจะเปย์ตั้งนานแล้วเพราะว่ารู้สึกว่า skin มันอาจจะซ้ำๆเยอะเลยแต่ว่าอันนี้มันด้วยความเป็นเนื่องในช่วงครบรอบด้วยนะครบรอบปีด้วยแล้วก็สามารถได้ skin อื่นของในแต่ละกิจกรรมด้วยที่ผมยังไม่ได้อะไรอย่างนี้ผมก็เลยคิดว่าการเปย์ในครั้งนี้ก็คือเป็นการเหมือนเปย์ปีละครั้งอะไรอย่างนี้เป็นการสนับสนุนผู้ทำเกมนะครับให้ Overwatch 2รีบทำเถอะนะครับอยากเล่นมากนะครับก็ Overwatch 2ถ้าทำมาเมื่อไหร่เปิดเมื่อไหร่บอกเลยว่าเจอผมเล่นแน่นอนนะครับผม โอเควันนี้คงประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการเปย์กล่อง Anniversary 4 ปีของเกม Overwatch นะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นอีก หนึ่งการเปย์ที่ผมรู้สึกว่า ผมรู้สึกเกลือนะแรกๆผมรู้สึกว่ามันเกลือมากเลยแต่หลังๆก็โอเคไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนรู้สึกว่า ได้ครบทุก skin ในอีเวนต์นี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ ผมว่าการถ้าเราสมมุติว่าเราตั้งใจเปย์ skin ในเกมอ่ะสัก season หนึ่งหรือว่ากิจกรรมหนึ่งครับแล้วเราเปิดมาได้ครบทุกอย่างในเกมอ่ะในกิจกรรมนะผมรู้สึกว่ามันคุ้มครับ โอเคเดี๋ยวขอดูอีกหนึ่งรอบครับว่ามีอะไรที่ไม่ได้มั่งฮะ น่าจะเป็นคำพูด อันนี้น่าเป็นปลดล็อกจากอีเวนต์ใช่ครับปลดล็อกจากอีเวนต์ ก็คือได้หมดทุกอย่างแล้วครับ สุดยอดครับ ไม่ <laughs> ต้องคิดเยอะโอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจ gongza เถอะผมวันนี้เราเปย์ให้ทุกคนได้ดูแล้วนะครับหวังว่าทุกคนจะ happy ถูกใจกันกับ การเปย์ครั้งนี้นะครับโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ gongza ด้วยผมสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้เลยครับทุกคน สวัสดีครับ